นมัสการหลวงปู่
สาธุมีใครมาบ้างวันนี้นะ
บุญพาโชคครับ
บุญพาโชค
มงคลโชค89ครับ
มงคลโชค 89 มาพาโชค
มาดพาโชคครับ ครับ
อัน FC ทั้งหลายที่ดูชมรายการนี้ให้ติดตามบุญพาโชคทีมงานบุญพาโชคมี3คณะ
สามช่อง
ดังนี้
FC เพิ่นบอกตามตัวเลขปู่ให้ตามตัวเลขปู่ถมดินเนี่ยเด้อว่าซั่นมันจ้อเมื่อไรเด้นี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
มี FC หลายคนที่โทรมาหาหลวงปู่นะ FC หลายคนโทรมาหาหลวงปู่ว่าเปิดไปทุก ค่ายเลยไม่เห็นหลวงปู่ถมดินเลยหลวงปู่ถมดินไปยังไง อัน ตามหาบุญพาโชคทุกรายการ ไม่เห็น เรียกร้องโทรมาให้เรียกร้องให้ลงให้ได้
มาแล้วครับวันนี้มาแล้วครับวันนี้มาแล้ว
มาแล้ววันนี้มาแล้ว ปู่ถมดินมาแล้ววันนี้
มาตามแล้ว
ซื้อเสร็จแล้วก็สั่งแฮมเบอร์เกอร์กินคอยเหมือนเดิมล่ะ
ครับ ไม่ครับตีนี้ก็นี่
ถามว่าความมั่นใจแบบไหนฝันแบบไหนครูบาอาจารย์ฝันแบบไหน วันที่ครูบาอาจารย์ นอนกลางวันนะ เห็น794เห็น749เนี่ยนะ และวันนี้ ครูบาอาจารย์เอาไปเสี่ยง ไปอธิษฐานเสี่ยง7494เนี่ย นิมิตเห็นแม่หมูอยู่4ตัวแม่หมู อันแม่พันหมูที่มันกำลังจะคลอดนี่4ตัว ทำคอกภาษาลาวเขาเรียกว่า ทำคอกนี้ทำคอกนี่สี่คอกถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าทำห้อง ให้อยู่นะ4ห้อง เป็นห้อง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 กันให้อยู่4ห้อง แต่หมูตัวใหญ่ๆนะ มันพยายามออกมาพยายามออกมาจากห้อง บังคับเขาเท่าไหร่ก็พยายามออกมาจากห้อง จาก4ตัวน่ะมันเหลืออยู่3ตัว หมูตัวใหญ่ๆนะ
โม
แล้วถามว่าพระอาจารย์มีความมั่นใจแบบไหน แล้ววันหนึ่งพระอาจารย์นอนอยู่บนศาลา นิมิตเห็นเลขตัวนี้อีกเสริมเข้าไปอีก793นี่แหละ
โอ้793กับ794นี่เนาะ
แต่ว่า794เนี่ยเห็นตะวันนั่นแหละ
โอ้เห็นแต่วันลูกหมูพุ่น
อัน ก่
วันแต่แม่หมู
อนนั้นอีก
โอ้กว่านั้นอีกโอ้
ก่อนที่วันที่ ลงคลิปนะลงคลิปกลางคืนนะ
ครับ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 
เห็น 94
ครับ
เห็นแล้วก็นอนนานๆแล้วก็เห็นเกล็ดแล้วก็ อันนั้นนะ พระอาจารย์จำได้ว่า94และพระอาจารย์เอา94กับเอา74มาเสี่ยงอธิษฐานเสี่ยง
ครับ
เห็นแม่หมูอยู่4ตัวแม่พันหมูเนี่ยอยู่4ตัว จะทำคอกให้มันคลอดนะแม่หมูที่มันตั้งท้องใหญ่ๆนะมันจะคลอด
ครับ
ถ้าภาษาลาวเขาเรียกว่าหมูสิออกลูกมันสิออกมันสิออก
ครับมันสิออกลูก
ถ้าพูดภาษาอีกแบบนึงมาเลขมันสิออก
ครับ
<laughs> เลขมันสิออก เห็นหมูอยู่4ตัวทำห้องให้มันเนี่ยทำห้องภาษาไทยเขาเรียกว่าทำห้องเป็นห้องเป็นห้องเนี่ย4ห้อง ห้องหนึ่งมันมีหมูตัวหนึ่ง แล้วหมูตัวใหญ่ที่สุดอะนะพยายามดันออกมาดันออกมามันไม่อยู่ด้วยอยู่กับห้องกับเขา
อืม
จับเข้าไปแล้วก็ดันออกมาจับเข้าไปก็ดันออกมา จนโมโหให้มันเลยล่ะ
ครับผม
มันก็เหลืออยู่หมูอยู่สามห้องเนาะ
ครับ
แล้วถามว่าพระอาจารย์ทำไมเขาว่าอันเขียนอัน93 73 63เพราะมันมีหมูอยู่อันทั้งหมูทั้งหมด4ตัว
ครับ
มันเหลืออยู่3ตัว
อืม
ถ้าถามว่ามั่นใจไหมพระอาจารย์ว่า หวยงวดนี้ถ้าเป็นดูจริตตัวเองนี้ก็ว่า ซื้อแล้วสั่งแฮมเบอร์เกอร์กินคอยเลยนะ FC ที่ดูรายการนะ พระอาจารย์มีความตั้งใจเอาฝาก FC ที่ ทำบุญกับครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะถมที่ก็ดีไม่ว่าจะทำถนนคอนกรีตก็ดีไม่ว่าจะทำห้องน้ำก็ดี ครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้จะเอาอะไรฝากเอานี่แหละฝาก แต่บางส่วนนั้นครูบาอาจารย์ก็ยังทำไม่เสร็จก็มี เพราะปัจจัยมันหมดไปแล้ว ห้องน้ำแล้วมีโยมมาจากกันบ้านผือ ลานไม้บ้านผืออำเภอบ้านผือเนี่ยนะ โยมสุภานะ ถวาย ประตูห้องน้ำนะ10 ห้อง
อืม
10 บานถ้ามูลค่าแล้วประมาณ
ครับ
50,000 บาทนะ
อืม
แกเป็นเจ้าภาพหมดเลย
ครับ
ไม้นี่เป็นไม้ประดู่อย่างดีนะ
ครับ
ไม้เนี่ยเป็นไม้ประดู่อย่างดี
อืม
ถึงแกจะไม่ถูกหวยแต่ว่าแกก็เป็นเจ้าภาพ อยู่อำเภอบ้านผือ
ครับ
แล้วฝาก FC ที่ดูรายการที่ยังไม่ทำบุญกับหลวงปู่นะ ให้รีบทำซะเพื่อบุญกุศลจะได้ หนุน ไปที่ทางเดียวกัน
อืม
ไปที่ทางเดียวกัน แล้วหลวงปู่ก็มีความตั้งใจเอาไว้ฝาก FC ที่ทำบุญมากับหลวงปู่ไม่ว่าถมดินก็ดีไม่ว่า เทถนนคอนกรีตก็ดีไม่ว่าจะทำห้องน้ำก็ดี เทถนนคอนกรีตตอนนี้ยังเหลือจากกันวัดไปหน้าถนนใหญ่ลาดยางเนี่ยนะ
ครับ
ห้องน้ำนี้ 90% ละ ห้องน้ำนะ
ห้องน้ำ90%
90% แล้ว ถึง 90% แล้ว
ครับ
ถมที่ก็ 100% ผ่านมาแล้ว
ผมที่กับเบ็ดเสร็จ100%แล้ว
ถามว่าปัจจุปัจจัยเหลือไหมก็เหลือเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายังไม่พอ ขอพึ่งบารมีของ FC ต่างๆที่ยังไม่ได้ทำบุญหรือว่าทำบุญมาแล้วอยากทำเพิ่มเติมกับ ครูบาอาจารย์อีกก็ทำนะหลวงปู่ถมดินก็มีความตั้งใจจะเอาตัวนี้ไว้ฝาก บางคนก็โทรมา ถามไปเปิดดูบุญพาโชคทุก วันทุกวันก็ไม่เห็นหลวงปู่สักทีไม่เห็นหลวงปู่ถมดินสักทีเปิดตอนไหนก็ไม่เห็นวันนี้ โทรมา10 กว่าเจ้านะวันนี้ เอาหลวงปู่ทำไมไม่ลงหลวงปู่ทำไมไม่ลงนี่แหละ บุญพาโชคมีความข้องใจแบบไหนมีอะไรไหม
บ่มีของใจครับ
แล้ว
บ่มีของใจครับ
มีความข้องใจแบบไหนมีอะไรที่ถาม
แต่ว่าเพิ่นเลขชุดนี้นี่เป็นบนก็ได้เป็นล่างก็ได้บ่ ปู่
แต่จริตที่หลวงปู่ที่ผ่านมามันออกล่างหมดนะ
โอ้ แต่นี้ที่ผ่านมาคือออกล่างเบิด
ออกล่างหมดนะ เห็น3ตัวก็ออกล่างเห็นไหมที่ผ่านมา
ครับ ผู้คันสมมุติเฮาเห็นงวดวังหนึ่งแล้วว่าเลขมันเป็นลักษณะใดเนาะ
นั่นแหละ
แต่เลข3ตัวก็ไปตัดเอาไปซับเอาไป
นั่นแหละ นั่นแหละ
เนาะ
ที่สับเสร็จเรียบร้อยหลวงปู่ ก็เขียนลักษณะนี้ให้แล้ว
โอ้ซับให้แล้วมันบ่หลวงปู่
สับให้เสร็จเรียบร้อยมีแต่ตัวกลับเฉยๆตัวใหญ่ๆคือตัวมั่นใจละ
บ่ โอ้ตัวใหญ่ๆคือตัวมั่นใจ วงกลมน้ำใดบ่นี่ปู่ วงกลมไว้บ่เลขนี่สิเปลี่ยนบ่บัดนี้ปู่
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
เลขนี่บ่มีการเปลี่ยนติ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะหลวงปู่อธิษฐานเสียงแล้ว
สุดท้ายแล้ว ครับครับ
คือมั่นใจแล้วเลขตัวนี้
มั่นใจละ
ตัวใหญ่เด้อครับเด้อ
มั่นใจแล้ว อธิษฐานเสียงแล้ว
ครับ
หมูมันจะคลอดลูกมันจะออกลูกนะ
ครับ
มันจะออกหวยมันจะออกนะเนาะต้องพูดอีกภาษาหนึ่ง
ครับ
เหมือนกับที่ว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเลขมันเข้าเลขมันเข้านะ
ครับ ครับผม
แต่หมูมี4 ตัวนะหมูนะ
หมูมี4ตัว
แต่ว่าตัวอีกตัวหนึ่งมันจะออกมาดันเข้าอะไรก็ออกมาดันเท่าไหร่ก็ออกมาจนโมโหให้มันนะ
ครับ ครับ ตัวหนึ่งสิออกมา
ตัวหนึ่งจะออกมา
นี่ละความหมายตัวหนึ่งสิออกมานี่หมายความว่าจังใดนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
ก็หมายว่า ภายในเลขที่พระอาจารย์อันสลับให้เนี่ย มันมีตัวหนึ่งที่ออก ถามว่าหลวงปู่มั่นใจตัวไหนแล้วหลวงปู่ก็พูดตามนิมิตนี่แหละเพียงแค่ฝันแล้วก็แค่อธิษฐานเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วมั่นใจเธอว่าขนาดไหนล่ะ ถ้าดูจริตของหลวงปู่แล้วสั่งแฮมเบอร์เกอร์คอยเลยล่ะซื้อแล้วสั่งแฮมเบอร์เกอร์คอยเลยล่ะ
แต่ว่า เอาง่ายๆว่า มีตัวหนึ่งที่พยายามสิออกมา
แม่นแหละ
ปู่ก็เลยตีความว่า หนึ่งในนั้นต้องมีอีกมีเลขตัวหนึ่งอยู่ละถือนะ
แม่นแหละ
หมายถึงว่าชุดหนึ่งอะนะเนาะ
ชุดหนึ่ง
ครับสรุปแล้วเลขของปู่ถมดินนะครับ ก็จะเป็น 93 73 63 นะครับ เป็นตัวเน้นนะครับสำหรับ 94 74 64 ก็เป็นตัวรองนะครับ เป็นว่า ส่วนมากมันจะออกล่างนะครับท่านผู้ชมครับขอให้ กลับไว้ด้วยนะครับ ทางช่องให้เป็นเพียงแนวทางนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อขอแจ้งเตือนนะครับจะไม่ได้พลาดโอกาส อันสำคัญสำคัญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านโชคดีในคลิปนี้นะครับ